พี่ต้น เป็นผัวใหม่ของแป๊กค่ะเรามีอะไรกันมาตั้งนานแล้วแป๊กก็เลยพาพี่ต้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายที่บริษัทไงคะ
นี่แป๊ก แป๊กเลือกที่เป็นเมียผู้จัดการฝ่าย แล้วทิ้งเจ้าของบริษัทแบบเกมงั้นเหรอ
ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยใครจะรักเธอจริงผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ควายเท่านั้นแหละ
ผู้หญิงคนนี้ ก็เหมือนกับไม้ขีดไฟ พอจุดติดมีไฟใครๆเขาก็อยากได้ แต่พอไม่มีไฟ ก็เหมือนกับขยะ
เออสวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีครับคุณต้น นี่ ทำไมวันนี้มาถึงบ้านเลยครับมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อคือแป๊กให้ผมมาที่นี่ครับ
แป๊กให้พี่ต้นมาที่นี่อะครับ ทำทำไมแป๊กไม่เห็นบอกผมเลยอะ
บอกตอนนี้ก็ยังทันนี่เกม
แป๊กหมายความว่าไงอะ ทำไมแป๊กทำแบบเนี้ย
พี่ต้น เป็นผัวใหม่ของแป๊กค่ะ แต่จริงๆอ่ะ เรามีอะไรกันมาตั้งนานแล้วแป๊กก็เลยพาพี่ต้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายที่บริษัทไงคะ
แป๊กทำแบบนี้ทำไมอะ
ก็เพราะว่าแป๊กรักพี่ต้นมากกว่าไง พี่ต้นเขาไม่ได้มีอะไรน้อยไปกว่าเกมเลยนะ เขาทั้งเก่ง และมีเวลาให้แป๊ก ส่วนเกมล่ะ เกมก็เก่ง แต่แทบจะไม่มีเวลาให้แป๊กเลย
นี่แป๊ก แป๊กเลือกที่เป็นเมียผู้จัดการฝ่าย แล้วทิ้งเจ้าของบริษัทแบบเกมงั้นเหรอ
ใช่ แต่เกมลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าเกมเซ็นโอนทุกอย่างให้แป๊กแล้ว ตอนนี้นะ เกมก็เหลือแค่ตัว กับหัวใจและสมองโง่ๆของเกมไง แป๊กเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้เกมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเชิญไปเก็บกระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านของแป๊กด้วย ไป พี่ต้นคะ เราไปซื้อที่นอนกันเถอะค่ะ จะได้ไม่ต้องมานอนทับที่กับใคร
ทำงานมาเหนื่อยไหมคะเกม
ไม่เหนื่อยหรอกครับ แค่ได้กลับมาเห็นหน้ากวางอะ เกมก็หายเหนื่อยแล้ว
อืมบ้า
เอาเกม
เอ้าป้าเล็ก สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะลูก เออเกม แล้ว เอ็งพาใครมาอยู่ด้วยล่ะเนี่ย
อ๋อ ป้าเล็กนี่กวางจ้ะเมียใหม่ฉันเอง เชื่อใจกันก็เลยพามาอยู่ด้วยกันจ้ะป้า
โห เมียเลยเหรอ หืม นี่หนู หนูว่าโชคดีมากเลยนะ ได้เกมเป็นผัวเนี่ย นี่ ผู้หญิงในซอยนี่นะ ใครๆเขาก็อยากได้เกมเป็นผัวทั้งนั้นแหละ นี่ ขนาดป้า ยังอยากได้เลยลูก
อยากได้เป็นผัวแล้วจ้ะป้า
เปล่าหรอก อยากได้เกมมาเป็นลูกเขยอะลูก
อ๋อ คงจะไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าเกมเป็นผัวของฉันแล้วอ่ะ
เออ ป้าไปก่อนนะเกม
ได้จ้ะป้าสวัสดีนะจ้ะป้า
จ้าจ้าจ้าหวัดดีลูก
สวัสดีจ้ะ กินอะไรดีจ้ะที่รัก
กินอะไรก็ได้
อ๋อ
ถ้ากวางทำ
โอเค เหงื่อไหลหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องซับแล้ว
อืม
ว่าไงป๊อก
เรื่องเงินว่าไงต้น
เดี๋ยว พรุ่งนี้ฉันจะโอนให้นะ
ต้องพรุ่งนี้นะต้น
เออ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้สินะ แค่นี้ก่อนนะ อะไรนะแม่ บ้านพังหมดเลยเหรอ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแม่ เอาแล้วแม่ไปนอนที่ไหนเนี่ย นอนที่แคร่ โอ้โหแม่ จะทำยังไงดีเนี่ย งั้น เดี๋ยวฉันโอนตังไปให้แม่ซ่อมบ้านแล้วกันนะแม่นะ นะ ฉันไม่ห่วงแม่นะแม่ แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ย เอาไป
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ต้น
เออ ก็ที่บ้านแม่สิ ฝนตกหนักพายุเข้าพัดบ้านพังหมดเลยอะแป๊ก แล้วแม่ก็ต้องไปนอนที่แคร่ไม้ โอ้ย ตอนนี้พี่ต้นก็ไม่มีเงินซะด้วย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ต้น เดี๋ยวเอาเงินแป๊กไปก่อนก็ได้ค่ะ
เออ จะดีเหรอแป๊ก
พี่ต้นต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ
ก็ คือ ต้องใช้เป็นแสนนะแป๊ก
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊กโอนให้พี่ต้นนะคะ
จริงเหรอ โอ้ยพี่ต้นดีใจจังเลยขอบคุณมากนะแป๊กนะพี่ต้นรักแป๊กจังเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แป๊กก็รักพี่ต้นนะ
จ้ะ
คุณแจ็คครับ สวัสดีครับ เอ่อคุณแจ็คเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดี ฉันว่าฉันจะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกสาวน่ะ
ไปอยู่ต่างประเทศ
อืม ฉันน่ะ คิดว่าฉันน่ะจะปิดบริษัท แต่ฉันเสียดาย แล้วก็ห่วงลูกน้องมันจะตกงานกัน ฉันก็เลยว่าฉันน่ะอยากจะขายบริษัทให้แก และฉันก็รู้นะ ว่าแกน่ะเคยเป็นเจ้าของบริษัทมาก่อน ฉันคิดว่าแกน่ะบริหารบริษัทเนี่ยได้
แต่ ผมไม่มีเงินเลยนะครับคุณแจ็ค
เออเรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่สำคัญสำหรับฉันหรอก แกผ่อนฉันก็ได้ กำไรถ้ามีน่ะ แกก็แบ่งให้ฉันก่อนละกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแจ็ค
อืม งั้นก็เอาตามนั้นแหละนะ เดี๋ยวแกก็ไปทำงานต่อได้แล้วล่ะนะ
ได้ครับ ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
อืม
สวัสดีครับคุณต้น
เออหวัดดี
เอ่อ
ใครคะพี่ต้น
คือ ผมเป็น เด็กเดินเอกสารของบริษัทเงินกู้นะครับ ครับ คุณแป๊กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเอาเอกสาร มาให้คุณแป๊กเซ็นนะครับ
เอกสารอะไรเหรอคะ
ก็มันเป็นเอกสาร การยึดบ้านแล้วก็บริษัทอะแป๊ก
นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะพี่ต้น บ้านกับบริษัทมันเป็นของแป๊กนะคะ
ก็หมายความว่า พี่ต้นเนี่ย เอาบ้านและบริษัทไปจำนอง แล้วพี่ต้นก็เล่นเสียจนหมด แล้วเขาก็มาตามยึดบ้านไงแป๊ก
พี่ต้น พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยใครจะรักเธอจริงฮะ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ควายเท่านั้นแหละ ทีนี้เธอเข้าใจหรือยัง ว่าไอ้เกมน่ะที่มันเป็นควายเหมือนเธอน่ะมันรู้สึกยังไง
ไอ้พี่ต้น ไอ้ชั่วไอ้เลวแกทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
เฮ้ย หยุดนะอย่ามาด่าฉันอีกนะ เพราะฉันจะไม่อยู่กับเธออีกต่อไปแล้ว เซ็นให้เขา ให้เขาส่งมอบบริษัทไป เดี๋ยวพี่ติดรถออกไปด้วยนะ
ครับพี่
ไอ้พี่ต้นกลับมาเคลียร์กันก่อน
เอกสารครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ
น่าจะใช่ที่นี่นะที่โมบอก
วันนี้ไปกินอะไรดีครับ
แล้วแต่เกมเลยค่ะ
ได้เลย
เกม
เอาแป๊ก มาสมัครงานเหรอ
ใช่ แล้วเกมล่ะมาทำอะไรที่นี่เหรอ
อ๋อ ที่นี่บริษัทเกมเองอะ
ฮะ เกมเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่เหรอ
ใช่ เกมเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่
อืมไม่ทราบว่า คุณมาสมัครงานหรือเปล่าคะ ถ้าสมัครงานนี่ก็เชิญที่ห้อง เอช อาร์ ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องกวาง เกมไม่รับผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานในบริษัทของเกม
ทำไมล่ะคะเกม
ผู้หญิงคนนี้ เคยเป็นแฟนเก่าเกม แต่เขาก็นอกใจเกม แล้วก็หักหลังเกม แล้วไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ ผู้หญิงคนนี้ ก็เหมือนกับไม้ขีดไฟ พอจุดติดมีไฟ ใครๆเขาก็อยากได้ แต่พอไม่มีไฟ ก็เหมือนกับขยะ ไปเถอะกวาง อย่าไปสนใจผู้หญิงขยะแบบนี้เลย
เกม
ค่ะเกม
ไป
อีควายเป็นบังอีกแล้ว
เกมบอกชิดมันก็บังเขาดิเฮีย
โอ้แล้วจะไปกำกับยังไงเนี่ยเกม
ไม่มันกำกับไม่ได้เล่นไง
ฮะอ๋อ
มันกำกับมันไม่ได้เล่นไง
อย่าหลอกตากล้องดิ
เหมือนกันเหมือนกัน
กล้อง speed and
Action
action
เดี๋ยวไอ้เข้ากันไหนอ๋อโอเค
ไอพี่ต้นเลยไอพี่ต้นเลย and
เออกำลังฮึดฮึดอะฮึด
อ่ะ
ฮึดแล้วโมโหโมโหเออ
ฮึดแล้วไอ้พี่ต้น
and
เออกล้อง speed and action
act and action
ฉันน่ะจะปิดบริษัท แต่ฉันเสียดาย ฉันว่า เอาใหม่
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ฉันว่าฉันจะปิดบริษัท
เออลืมนึกถึงลืมพูดถึงพนักงานด้วย
อ่ะ อ่ะบริษัท
อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันรู้นะว่าฉันอะ
เข้าใหม่เข้าใหม่อีกอย่างนะฉันไม่รู้จะฉัน
อืม โอ้ทำไมวันนี้กูรวนวะ
รีบหรือเปล่ารีบด้วยเวลาด้วยใช่ไหมก็เลยพะวง
อืม
อ่ะยืนอยู่ยืนอยู่เฉยๆพี่แจ็คลองทวนใหม่อีกทีก็ได้นะพี่
อ่ะ
ทำงานมาเหนื่อยไหมคะเกม
อืมไม่เหนื่อยหรอกครับ แค่ได้กลับมาเห็นหน้ากวางเนี่ย เกมก็มีความสุขแล้ว
อืมป้า
มีคนเดินเอารีเฟกรีเฟก
อืม
อืม
โอเคโอเค
ครับ